โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
Today
Ranking ได
เย้้ โอ้โห
กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการพากย์ครั้งที่สาม
ครับ
พากย์หลายเทคมากเลยในนาการีนะครับส่งมาสองร้อยบาทน่ารักมาก
เออ ใช่ฮะ
เขาบอกว่าขอสิบอันดับบทพูดสุดฮาในวงการโทคุได้ไหม
เออครับผม
ให้คุณมกุญแจนั้นเอาฉากนั้นมาพากย์ทับ
ใช่
เราเลยจัดให้เลย
เออ
ในคลิปจะไปไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปอันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เอาจนขาหักกันไปข้าง
หลังจากหมายเลขหนึ่งเนี่ยได้มาบุกฐานขององค์กรช็อกเกอร์ว่ะและเขานั้นเจอกับอิจิมาจิไฮยาโตะที่ทำการอวดอ้างสรรพคุณตัวเองนี่เยอะเหลือเกิน
อืม เฮ้ย นายเหรอฮอนโกอะไรกันชิ
ใช่ลูริโกนี่ของกู
กูจะเอามาเป็นของกู
แล้วหลังจากนั้นเขาได้ต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งว่าต่อสู้นึกว่าดราก้อนบอล
อ่าครับ โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมายสองนี่กระเดี้ยงว่ะเฮียแพ้กระจอก
เดี้ยงอะไร มึงโดนกูเตะขาเนี่ย หักไปแล้วไอ้ควาย
เมื่อหมายสองชนะเนี่ยรูริโกเนี่ยก็ได้ทำการมาโมกให้ เธอเนี่ยเล็กเกินไปนะเข้าใจไหมฮะ
ไม่
สำนึกตัวเองซะบ้างนะ
ไม่สำนึก
ของอย่างนี้เนี่ยเอาแหนบเนี่ยมันหนีบออกมาเนี่ยยังไม่เจอเลยนึกว่าหมอย
กูไม่เล็ก
ไอ้ไอ้กากตดเฮ้ยไม่มีอะไรโอเคด่าต่อ
ไม่มี ไม่มีอะไรบ้าเลย เลือดสาดไปแล้วแหละ
ไอ้รูริโก หลังจากนั้นเนี่ยรูริโกเนี่ยก็สลายกลายเป็นฟองสบู่ไป
อ่าครับผมฮอนโกมเป็นควยอะไร เขาต้องเศร้าดิ
มึงเอาปีศาจมากำจัดเธอเนี่ย
อยู่ดีๆมันก็มา
ไม่รู้อ่ะมึงต้องชดใช้ จ่ายค่างานศพมาเดี๋ยวกูรับซอง
ไม่ กูไม่จ่ายกูไม่ไปแล้วกูไปตามทางกูดีกว่า
มึงมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไปห่างจากมึงไง
แล้วงานศพอ่ะทำไงอ่ะ
เอาเรื่องของมึงก็หานายทุนเอาเอง
แล้วกระดูกกูจะไปหาจากไหนอ่ะ
มึงจะทำธุรกิจให้ได้ใช่ไหม
ไปฟองหมดแล้ว อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เขามาทวงบัลลังก์
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยโคนอนเนี่ยได้ทำการพ่ายแพ้ต่อพวกเด็กๆแล้ว
เออยังไงฮะ
ซึ่งเขาได้สู้ไม่ได้เลยซัดทำไมกูสู้ไม่ได้ตลอดเลยวะซีนที่กูชนะเนี่ยไม่เอามาซีนเนี่ยคนเขาเบื่อแล้ว
เขาไม่เบื่อ
และไอสัตว์อันดับเก้าเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นที่อะไรก็ไม่รู้
เดาพื้นเดาพื้น
ไม่เด้ามึงรอไปเถอะอันดับเก้าเนี่ยใครจะเด้ามุกฮาฮาไรเดอร์เนี่ยไม่มีหน้ากูเลยกูเนี่ยฮาสุดในวงการไรเดอร์แต่จิบาน่ายืนเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ฮาเท่ากู
เดาพื้น
เกิดอารมณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คนดูในหน้าจอมันไปชักเบ้านะเอาละ
ครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อไก่แตกยังอ๋อ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันดับแปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
กูรับจบอีกแล้ว
เหล่าไทม์เรนเจอร์เนี่ยเขารู้ว่าตัวร้ายที่แท้จริงที่วงการทุกอย่างก็คือหลานของไทม์เรด
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะกลับบ้าน
มึงส่งปืนมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเอามาเฮ้ยเอามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำกูกูตัวเล็กกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 ใครโดนอะใครโดน
กูกู
โอ้ยน่าสงสารจัง
เออ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันน่าจะตายไปตั้งนานละเพราะว่าวันนี้เป็นวันตายของไทม์ไฟเออร์
เออ แล้วหน้าอะไรลอยๆมาเนี่ยหน้าเหี้ยอะไรเนี่ย ซี จี กากมากเฮ้ย
เหตุการณ์ที่กูสู้ไม่ได้เลยกูต้องตายอย่างนี้เออแอะ
เฮ้ย ใครฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยมึงเตรียมงานดีนะ
ฉันต้องเข้าฉากต่อไปแล้วเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเหี้ย
ใช่นักแสดงได้คุ้มมาก
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
กุญแจหายเป็นล้านรอบ
หลังจากที่อาสตาเนี่ยได้ขโมยอุลตร้าคีจากดาวอุลตร้าว่ะ
เอา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เอาอุลตร้าคีมาให้กับพี่ชายว่ะแต่ว่าพี่ชายนั้นโดนโมโรโมชิดันห้ามเอาไว้
อ่าครับ เฮ้ยอาสตา
เฮ้ยอาสตาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
นั่นมันของผมเหมือนกันอ่ะ
ของผมเหี้ยอะไรล่ะมึงวงการไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์สู้ไม่ได้เลย
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
ขากูเป๋
อ่ะมึงกระจอกไงเฮ้ยเลโอ
เฮ้ยเลโอส่งอุลตร้าคีมา
เอาล่ะค่อยๆพูดค่อยจากันก็ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เออทำไมล่ะครับ
ดูนู่นไอ้สัตว์อันทะเหี้ยอะไรมันลอยมาเนี่ย
เออ
ดำเหลือเกิน
มันดาวอุลตร้าเห็นไหมแหละ กัน
บ้านกูเนี่ยกูจะไม่รู้เลยนู่นดวงจันทร์ถ้าแกไม่สู่อุลตร้าคีมานะแกตาย
เฮ้ย
ไม่เอาผมไม่ไหวแล้วผมสู้ไม่ได้
น้องผมบอกว่าไม่ให้เลยโง่
กูหูไม่ตึงไอ้สัตว์กูรู้เลยน้องมึงจะให้แล้วแต่มึงไม่ให้เอาละตายซะปีด
โอ้ยเออ
ด้วยความที่เรโอเนี่ยพ่ายแพ้ต่อหน้าน้องชายแล้ว
อ่าครับผม
น้องชายเนี่ยก็เลยจะอุลตร้าคียิงว่ะ
โอ้โห
อุลตร้าคีมีพลังที่สามารถทำลายล้างจักรวาลได้เลยนะ <laughs> ปีด <laughs> ปีด
มันต้องระเบิดแล้ว หัวเราะหายเยอะตั้งนาน
ปีดไอ้ไอ้สัตว์โดนมือกูเฮ้ยคิงมาจับมือหน่อย
เฮ้ย อืมดีมาก
ของมึงเนี่ยแค่นี้เองนะดูจากการจับมือแล้ว
เอาใหญ่ของมึงแล้วกัน
อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รอนานจนนิสัยเปลี่ยน
โปรไกเนี่ยอยากได้นัตสึมิสังคังมากเลยเพราะเขาจะมารักษาสังคังเขาอยู่ดีนี่ก็มีชายหนุ่มที่หน้าคุ้นๆเนี่ย
โอ้โห แล้วมาใส่แว่นด้วยนะ
กูเนี่ยรอมึงมาตั้งนานไอสัตว์แม่งนัดกูมาตีห้าไอสัตว์ออกกองทีเนี่ยบ่ายสี่
กูมาสายไง
แล้วเรื่องเบนเอาเอาใครมาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าเหมือนกูเลยมึงเอามาจำนะ
อย่ามาอะไรเนี่ยเขาคนดีสุดแล้ว
เนี่ยเอากูดีกว่าแปลงร่างเป็นเบลคิงฟอร์ม
เฮ้ยแปลงร่างขีฟอร์มได้ยังไงเนี่ย
ไม่ต้องใช้ราวการ์ดเพราะกูอัปเกรดขึ้นมาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เอาดาบเนี่ยฟันแต่ว่าฟันไม่โดนว่ะ
โอ้โห
พอเป็นเสื้อสากกายเวลาดีเคเนี่ยเสือฟันโดนแล้วดาบเนี่ยงอไปงอมานึกว่าดาบเด็กเล่น
เออ
แล้วก็สามารถฟาดดีเคตกสะพานไปได้โอ้กระจอกมากอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห อย่ามาบีบน้ำตา
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยจูเรนเจอร์เนี่ยได้ทำการลุมไบว่ะจนเละเทะเปิดเปื้อนไปหมด
เออ
จนไดจูจินบอกว่าไอ้เกคิฆ่ามันแทงมันแล้วสับมันเป็นชิ้นๆเอามันไปทอดแล้วให้กูกิน
นายจูจินนี่มึงหิวอะไรมาจากขนาดไหนเออ
เฮ้ยเกคิอย่านะเขาเป็นพี่ชายนายนะเกคิ
เออ
ใบไอ้สัตว์ เฮ้ย
เออ
ผมทำไม่ได้เดยวจิน เขาเป็นพี่ชายผม
ไอ้หานี่มันพูดว่นเวอร์กันมาละอย่าอยู่เลยสัตว์
เอาเลยถ้าเกิดพี่อยากฆ่าเนี่ยพี่ฆ่าเลยพี่พี่เอาเลยพี่พี่ดูน้ำตาผมสิพี่
เฮ้ย
เป็นไรอะพี่
ฉันทำไม่ได้
เออ
ฉันผิดไปแล้วพ่อแม่ไม่รักฉันน่ะ
เอ้ย
ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะ
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวจินเราจะแปลงร่างพร้อมกันนะเอานะทุกคนนะให้ทุกคนเฮนชินนะ
เอามา ไดโนบัคเลอร์
โอเค
ไปไดเรนเจอร์ละ มึงรีบไปไหนเนี่ย
เอาละแนะนำตัวจูเลนเลส
มึงจะเลสอีกละ มึงไทเรโนเรนเจอร์ เอาละพวกเราทุกคนขบวนการ Power Ranger
โอ้โหโอเค
Go Go Power Ranger
โอเคไปฝรั่งแล้วนะแล้วแล้วพอกลับร่างกลายเป็นหน้าฝรั่ง
ใช่ ใช่
อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
เซ็กกระสบแจ๊ะแจ๊ะ
หลังจากที่ชินอุลตร้าแมนเนี่ยได้มาเจอกับศพตัวเองว่ะ
เขาขึ้นอืดไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันหนักหนาเหลือเกินพลังงานเราจะหมดอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไปพัทยาเนี่ยคงจะไม่ได้กะรีอยู่ไหน
ฉันเนี่ยอยากจะไปพัทยาด้วย
เฮ้ย
ฉันเนี่ยมันดูความหึงของแกไงอุลตร้าแมนคือแกเนี่ยอยากเย็ดมนุษย์ขนาดนั้นเลย พูดถึงแต่พัทยานานาพัดพงเนี่ยไม่ได้
ก็คนปัจจุบันมันไม่เล่นด้วยไง
แอบส่องกางเกงในเขาไง
มันมาตบหน้ากูก่อนไม่มีใครช่วยผมเลยมึงก็ไม่ช่วยแล้วมึงก็ส่งเซตอนมาอีกไอสัตว์หมดกันภรรยากูหมดกันอันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
ทำร้ายอย่างกับหมาอย่างกับควาย
หลังจากที่หนุมานเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดว่ะแต่ว่าเขาสู้ไม่ได้ว่ะเพราะว่าพี่น้องต้าเนี่ยมาช่วยไว้
ใช่
<laughs> มาเนี่ยต้องบอกเลยว่ากำลังวังชาเรากลับมาแล้วต่อวันนี้เราต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่อไป
ได้หนุมาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยตีเพชรพิฆาต หัวขาดแบบนี้มันต้องตายแน่ โอ้คันเหลือเกินแต่ว่าอยากจะปราบมันอีก
เอาหนังเต็มมาให้ดูไหม
แล้วเลยเลยสัตว์มึงฆ่าอยู่ตัวเดียว
ใช่
แล้วมึงอยากจะปราบมันอีก
เออ
เนี่ยมึงปราบอุลตร้าแมนต่อเลยอันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
กี่ชาติก็ยังติดเหมือนเดิม
หลังจากที่อินุอิเนี่ยได้กลับมาจากโรงพยาบาลเพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้
แต่ว่าคิบะยูจิเนี่ยเขามารออินุอิเนี่ยตั้งห้าวันแล้วตรงนี้
โอ้คือคือเขารู้ว่าต้องมาตรงนี้แน่ วันนี้ขนาดรอห้าวันนี่ผมยังเนียบอยู่นะ
ทำไมนายที่จะตายล่ะฮะทั้งที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างอันฟินอกดีแล้วแท้ๆนายจะได้เป็นอมตะยังไง
ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมนุษย์
นายรักมนุษย์ขนาดนั้นเลยเหรอนายจะเย็ดมาลิขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวภาคยี่สิบปีกูก็ได้
แล้วยี่สิบปีเนี่ยขอมึงใช้ไม่ได้แล้วเอาละแปลงร่าง
แปลงร่าง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ต่อสู้ว่ะพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยรู้สึกว่าทาโคมิจะเพียงพามและไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้อะไร เห็นไหมเขาในแปลงเป็น Buster Form เนี่ยได้ก็เป็นมนุษย์
ไม่ไอสัตว์กูไม่ใช่
วนเวอร์เลยกูไปแล้ว
เฮ้ยอีนุย กรรมกร อีนุย เอาตะข่ายเอากูก่อน
ออกทางรู้ดิ
เฮ้ย กูไม่รู้ อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
เป็นคนเด็ดเดี่ยว
หลังจากที่องค์กรก๊อตเนี่ยได้จับตัวดรวิสุทธ์เนี่ยเพื่อทำการสร้างมนุษย์ค้างคาวให้กับเขาจนทำให้ทุกคนนั้นต้องรุมกันจักจี้
นะครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยเสือกเยี่ยวใส่หน้ากู
<laughs> โอ้ย
ไอ้ พอละไอ้นี่เด็ดเดี่ยวมากมึงจะสร้างมนุษย์ค้างคาวให้กูไหม
ไม่เรายอมตาย
เฮ้ยเอามาไปขัง ไอ้นี่ใจแข็งมากโอ้ยมึงใจแข็งได้แข็งไปด็อกเตอร์เดี๋ยวมึงจะได้เห็นลิคิงดักมึงอวดวิเศษไปเถอะไอ้ด็อกเตอร์เดี๋ยวมึงจะได้อวดดีไม่ได้กินน้ำหรอกเว้ย
ก๊อปมาทุกเม็ดเลย
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับสิบอันดับบทพูดไรเดอร์อุลตร้าแมนโทคุซัตสึที่คุณนายนาเกรินขอมาเป็นไงครับผมแจ๊
อ่าครับ น่าจะสนุกสนานนะโอ้แล้วแต่ละฉากเนี่ยโดยเฉพาะฉากอันดับหนึ่งนี่ชอบมากในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เอาคิงนัทอะมาในอันดับสักทีหนึ่ง
ครับ โอเค
แล้วถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊กันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไร
ไอสัตว์นรก
ด่าผมทำไมวะ คนที่โดนด่าน่าจะเป็นคุณมอส
เอ้ยเขาเลิฟมอนทั้งประเทศ
มือไปสั่งสอนเขาให้เขาเรียกว่าไอสัตว์แจ๊ด ผมไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนเรียก ก็อย่าลืมด้วยมีอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
ก็คือช่องทาง Movie Dog ไปสมัครสมาชิกแล้วก็ติดตามมาไว้ด้วยนะ
เดือนละห้าสิบบาทต่อเดือนจะได้เป็นน้องรักเราและก็จะจะได้
โอ้โห
Discord เราไปถมถุยใส่กันแล้วมีมาเฟียมาไถตังมากมาย
ใช่ฮะ โอ้โหจริงเหรอเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก
อ่าครับ
สมควรสมัครมาห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้น
อันแน่แน่นอนฮะและเราจะได้มีกินมีใช้ต่อไป
ครับ แล้วตอนนี้นะครับเสื้อหนังหมาของเรานะครับไม่มีแล้วเหลือแต่หนังแมวกับหนังหมีครับหนังแมวสามร้อยบาทส่งฟรีหนังหมี Limited Edition สี่ร้อยบาทส่งฟรีกันไป
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์มากพอก็ช่วยเรากดไลค์คลิปนี้เลยก็ donate กันมาแล้วกัน
อ่าใครอยากขออะไรมาก็ขอมาได้นะฮะ
คิวเริ่มหมดแล้วแต่ว่าก็จะเหลือคิวอีกร้อยหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ แต่
แต่ว่าถ้าเกิดสองร้อยขึ้นเนี่ยก็จะมาก่อน
อ่าแน่นอน แต่คุณไดนากาลินเขาติดใจนะเขาส่งมันเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ยเออขอบคุณมากนะ
เออขอบคุณมากๆเลยรอบนี้ก็ฮาเหมือนเดิม
เออครับผม
อ่า
ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage โฟร์ Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขาว่าฮะมึงเขารอได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งหลายปีเลยเพิ่งมาตอบ
อ้าว ตอนนี้ผมกำลังจะปั้นวิดีโอให้คนมาดูอย่างเดียว
เออ
ผมจะทำให้เพจเราเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเออเอาเราเรื่องน่าสนใจเข้าไปเนี่ยคนก็ดู
เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาถ่ายรูปคุณมอสเอามาลงเพจ
โอเค
เออเพจมันจะได้แบบเอ้ยมีตัวตนจริงไม่ใช่เหมือนบอท
เออ
วันๆลงแต่คลิปผมบ้าหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าแอดวงไอ้บินเลยไม่มีอัปเดตข่าวสารอะไรทั้งสิ้น
แล้วคลิปเนี่ยคลิปเก่าๆงั้น
ใช่อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อืม